สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พี่หมอ DoctorCar ก็อยากจะมาแนะนำสำหรับผู้ที่ใช้รถในเรื่องของการเปลี่ยนยางรถยนต์ยางรถยนต์นั้นก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่สุดของรถยนต์รถยนต์นั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เป็นช่วงล่างเป็นตัวถังถ้าเสีย ก็มีโอกาสกลับบ้านได้ แต่ถ้าเกิดเป็นยางรถยนต์หมดอายุแล้วท่านวิ่งวิ่งอยู่ด้วยความเร็ว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ขึ้นไป ระเบิดขึ้นมาหรือยางแตกขึ้นมาโดยเฉพาะล้อหน้านั้นอันตรายถึงชีวิตครับวันนี้พี่หมอ DoctorCar จะแนะนำเรื่องดอกยางเงียบเป็นดอกแบบไหนมาเลือกดูกันครับดอกยางถ้าจะให้เงียบต้องไม่ใช่ดอกขาด นะครับไม่ใช่ดอกขาดดอกขาดก็คือจะแหว่งยาวมาเลยนะครับมาถึงตัวร่องรีดน้ำเลยนะครับดอกยางนี้ ถ้าเกิดว่ามีที่อีกเส้นหนึ่ง นะครับเป็นตัวปิดเพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่อกันดอกตรงปลายนี้เผยอขึ้นมานะครับพอเผยอขึ้นมาปุ๊บมันก็จะทำให้กินเป็นบ้าง กินเป็นบ้างปุ๊บมันก็จะตบพื้นตับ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 นะฮะเวลาวิ่งก็เข้าห้องโดยสารนี่แหละครับการที่จะเลือกซื้อยางที่ไม่ดังนะครับวิ่งจนเรียกว่าล้นทั้งหมดใช้คุ้มก็ต้องเลือกดอกยางแบบนี้นะครับเสียงจะเงียบเสียงจะไม่ดังนี่แหละครับคือดอกเต็มนะครับแล้วก็ปียางดูปียางไม่ต้องไปดูอะไรมากมายนะครับวันเดือนสัปดาห์อะไรไม่ต้องหรอกครับก็ดูตัวหลังไว้อย่างเดียวเอง นะครับแค่นี้เองครับถ้าเกิดว่า เข้าไปที่ร้านเปลี่ยนยางขอยางปีใหม่นะครับแล้วท่านก็มาดูองค์ประกอบตรงนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบ นี่คือยางปีใหม่ครับนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูยางดอกขาดกันบ้างยางดอกขาดโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาง mud terrain ที่ลุยขี้โคลนนะครับลุยป่าแล้วก็รองลงมาก็ยาง all terrain ที่เป็นดอกหยาบเหมือนกันแต่ว่าพวกนี้ก็ต้องทำใจเรื่องเสียงดังนี่แหละครับคือ ดอกยางที่ดอกขาดดูนี่ฮะ จะเป็นร่องขาดแบบนี้ตรงนี้นะฮะร่องรีดน้ำนะครับอันนี้คือขาดอันนี้คือขาดคือขาดหมดเลยครับแล้วเวลาวิ่งไปนานๆก็เผยอขึ้นนะครับโดยเฉพาะจะเผยอด้านในนะครับจะเผยอด้านในด้านนอกเนี่ยจะไม่ค่อยเผยอเท่าไหร่นะครับจะเป็นด้านในซะมากกว่านี่แหละครับคือยางที่เป็นยางเรเดียลนะครับสำหรับรถที่ความเร็วสูง นะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้ รหัสว่าตัว แซด อาร์ นะครับ แซด อาร์ ก็จะวิ่งได้ความเร็วที่ สองร้อย กิโลเมตรขึ้นไปนะครับก็ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่จะต้องทำใจนะครับก็คือรีดน้ำดีเป็นดอกยางที่ห่างแต่จะเกิดเสียงดังนะครับนี่คือดอกขาดครับ ดอกขาดจะเป็นแบบนี้นะครับนี่เรเดียนเห็นไหมฮะก็จะเป็นร่องลึกขาดไปยาวเลยครับนะฮะจนถึงร่องรีดน้ำ นะครับนี่ก็คือร่องรีดน้ำเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่มีตัวด้านหลังเคลือบแล้วก็วิ่งไปนานๆเข้าข้างในนะครับเป็นยางด้านในจะเผยอ นะฮะก็จะเกิดเสียงดังนี่แหละครับคือยางดอกขาดท่านต้องเลือกเอาเองครับเพราะว่ารถ แบบนี้ก็ต้องทำใจครับนะฮะเพราะว่าใช้ความเร็วสูงก็ต้องใช้แบบรีดน้ำดีแต่ดอกนั้นก็ เป็นดอกขาดแต่มีขายนะครับบางรุ่นบางยี่ห้อมียางที่เป็นดอกเต็มขายนะครับถึงจะเป็นตัว ยางที่ใช้ความเร็วสูงเป็นเรเดียลที่ใช้ความเร็วสูงก็มีดอกเต็มเหมือนกันลองเลือกดูครับว่ายี่ห้อไหนและก็เลือกยางที่ใช้แล้วได้ประโยชน์มากที่สุดครับ